กราบสบายดีป้าลุงอา มื้อนี้พบกับช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็พบกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะป้าลุงอาเนาะ มื้อนี้หลานหนึ่งก็สิพาป้าลุงอามาเบิ่งหลานหนึ่งอยู่ตลาดเนาะป้าลุงอาเนาะ มื้อนี้หลานหนึ่งก็พามาตลาดเนาะป้าลุงอาเนาะ มาขายเครื่องซอยนายสาวเนาะป้าลุงอาเนาะ มา ผู้คนก็หลายแฮงป้าลุงอา ทางก็เปื้อนแน่ ผู้หลายคน สตีฟก็ขายเครื่องอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะป้าลุงอา ผู้ เพื่อสิได้เงินมาขายเครื่องก็ยากเติบได้เนาะป้าลุงอา พู้นคนซื้อก็หลายคนเติบอยู่เนาะป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็แบบคนก็หลายขึ้นหลายขึ้นเลยเนาะ ตอนนี้ก็หาแต่เช้าๆ เนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ มาเช้าๆ เลย ยามเช้าๆ ป้าลุงอาเนาะ มาตลาดนำกันเด้อป้าลุงอา ผู้ คนก็เนาะ ป้าเปก็ขายอยู่ผู้ป้าลุงอา คนขายซอยนำเนาะป้าลุงอา ป้าเปก็ขายทอดมันทอดหยังแล้ว ขั่วหมี่ขั่วหยังแล้วเนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้สตีฟก็ขายขั่วหมี่คือกัน น้ำหวานนำเนาะป้าลุงอา ป้าสตีฟก็ขายหลายอย่างอยู่เฮาก็เนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ ใผอยากซื้อนำสตีฟก็มาซื้อเด้อเนาะป้าลุงอาเนาะ แบบง่ายๆ เบาๆ เลย ขั่วหมี่ก็แซ่บเนาะ ฝีมือสตีฟนี่หลานหนึ่งเคยกินมาเนาะ ตอนนี้ก็คือว่าคนก็แบบป้า ซื้อหลายคนแฮงกับสตีฟหลานหนึ่งก็เนาะ ซื้อหลายอยู่ มาเช้าๆ ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนนะป้าลุงอาเอ้ย เนาะ เฮากะเนาะป้าลุงอา ตอนนี้ก็จ่ายเงินให้กันแน่เนาะ ตอนนี้ลูกค้าก็ฮับอะไรเนาะ บัดนี้มาเบิ่งอีกว่าสิมีลูกค้ามาอุดหนุนอีกบ่เนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ คนก็กำลังหลายเลยป้าลุงอา ผู้ ย่างวิวๆ มาเลย ผู้ สตีฟก็ฮ่ายน้ำตาลเนาะ แต่ก็ใส่กะทิอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เพื่อฮ่ายถุงน้ำหวานเนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ เก่งแฮง สตีฟขายเครื่องคนเดียวก็ยังได้เนาะ เนาะ หลานหนึ่งก็เป็นคนจับกล้องให้สตีฟเนาะป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบสตีฟก็เป็นคนขายเครื่อง เป็นคนมัดเนาะ ตอนนั้นก็มีแม่ตู้ซอย แต่แม่ตู้ยังบ่ลงมาเนาะป้าลุงอา ตอนนี้เนาะ เนาะป้าลุงอาเนาะ แม่ตู้อยู่เฮือนพู้นเนาะ เดี๋ยวนี้ลาวกำลังสิลงมาป้าลุงอา ถ้าเบิ่งตอนแม่ตู้ลงมานำเด้อ ตอนนี้ก็คือว่าสิถ่ายให้ป้าลุงอาได้ชมได้เห็นไปเรื่อยๆ เนาะ ผู้สตีฟก็ตักใส่น้ำหวานกับป้าลุงอาเอ้ย สตีฟหลานหนึ่งกะ ผู้ ตักใส่แล้วกะ ผู้ เนาะป้าลุงอา ใผอยากกินน้ำหวานหรืออยากกินขั่วหมี่ก็มาซื้อนำสตีฟหลานหนึ่งได้เลยเนาะ เนาะ มีหลายแบบหลายแนวหลายอย่าง บัดรอบรสชาติเปลี่ยนก็บอกเนาะป้าลุงอาเนาะ เฮากะผู้ มัดเอาเนาะ ผู้ แม่ตู้หลานหนึ่งก็มาแล้ว ผู้ ย่างซื้อเครื่องซื้อหยังอยู่ป้าลุงอา ผู้ เนาะป้าลุงอา เฮากะ ป้า แม่ตู้กะเต็มถุงมือเลยป้าลุงอา ป้า แม่ตู้หลานหนึ่งซื้อเครื่อง ซื้อเอาไปไว้ ห่อข้าวต้มเนาะป้าลุงอาเนาะ เนาะป้าลุงอา ห่ออยู่เฮือนพู้นเนาะป้าลุงอาเนาะ ให้คนมาซอยหลายคนเติบเบิ่งนี่ หลานหนึ่งก็บ่ฮู้ปานใดเนาะป้าลุงอาเนาะ เนาะ เฮากะ ป้า ผู้ สตีฟกะ อู้ ลูกค้ากะทางพุ้นเนาะหลายเนาะป้าลุงอาเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อเนาะป้าลุงอา ตอนนี้ก็คือว่าคนกะหลายเติบอยู่เนาะ ผู้ สตีฟกะ ป้า ผู้ ป้าเปกะ ผู้ลูกค้าถามเรื่อยๆ เด้อป้าเปหลานหนึ่งกะ อู้ หลานหนึ่งกะสิพาเลาะเนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ ป้า นี่ ป้าลุงอา ตอนนี้หลานหนึ่งกะเลาะอยู่เนาะ คนหลายแฮง แหย่ไป พากันแหย่ไปเลยป้าลุงอา ผู้ ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยดีเนาะป้าลุงอาเนาะ หลานหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆ เนาะ เนาะป้าลุงอา พู้น นี่ ป้า หลานหนึ่งก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายแนวใดแล้ว ผู้ ข้าวจี่ก็มีเนาะป้าลุงอา ผู้ ป้า ผู้ย่างไปนำกันเด้อ พู้น ย่างไปจุดสุดทางเนาะป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็ย่างกะต้องย่างกลับแล้ว ผู้ ย่างไปนำกัน ผู้ เครื่องคนขายก็หลายแฮงเนาะ ขายผัก ขายหมากถั่ว ขายหยังหลายหลาย ขายกล้วยนำเด้อเนาะป้าลุงอาเนาะ ขายแบบว่าขายหมากไม้หมากหยังไงเนาะป้าลุงอาเนาะ แล้วก็หลายอย่างอยู่เนาะป้าลุงอา ผู้ ผู้ ทางก็โคตรเปื้อนเลย หลานหนึ่งก็จะสิพลาดเลย ผู้ ขี้ตมน้ำขี้ตมก็ป้า ผู้ สตีฟก็กำลังขายเครื่องเนาะ แม่ตู้ก็มาซอยเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะป้าลุงอา ป้า สตีฟก็เก่งแฮง ป้า ได้ถกใหม่เด้อป้าลุงอา ผู้ ถกถุงที่สองแล้ว ผู้ ลูกค้าซื้อหลายนำแฮงอะดีเนาะป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ ขายดีแฮง ผู้ หลานหนึ่งก็พามาเลาะอีกเนาะ จึงให้ป้าลุงอาได้เห็นเนาะป้าลุงอาเนาะ เบิ่งคักๆ ได้เลยเนาะป้าลุงอาเนาะ กล้องหลานหนึ่งก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดสั่นเนาะป้าลุงอาเนาะ ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดสั่นก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อเนาะป้าลุงอาเนาะ ขอโทษขออภัยดีเนาะป้าลุงอา ปู๊น คนกะ ผู้ หลายแฮง แม่ค้าขายก็หลายเนาะป้าลุงอาเนาะ ป้า ผู้ เนาะ หลานหนึ่งกะ ป้า หลานหนึ่งก็มาหาตะมาตะเฮือนเนาะป้าลุงอาเนาะ ผู้ หลานหนึ่งกะ คนหลายแบบนี้หลานหนึ่งก็ได้เห็นแต่ก็มีความสามารถในเนาะปะลุงอาเนาะ ผู้ ว่าคนหลายผู้หญิงผู้ชายมีเบิดเนาะปะลุงอา ผู้ขายแยงก็มีอยู่บ่นี่ ผู้ขายหยังก็หลายป้าขายหมักพริกอีกปะลุงอา ป้า ผู้ เนาะ ลูกค้าก็หาซื้อหาหยังแล้วเนาะปะลุงอาเนาะ ผู้ ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อเนาะเพราะว่าหลานหนึ่งก็ย่านกล้องสั่นเนาะปะลุงอาเนาะหลานหนึ่งก็ป้าสติก็ขายอยู่ทางพุ่นเนาะผู้สติหลานหนึ่งก็ขายเนาะ เดี๋ยวนี้มาเบิ่งอีกเทื่อเบิ่งอีกครั้งคนจุ่มกันนะเนาะหลายแฮง ปะลุงอาป้า ผู้คนโคตรหลายเด้อปะลุงอาผู้ขับห่านขับเปียกก็มาแล้วเนาะปะลุงอาย่างมาแล้วผู้ โอ้เนาะขายยุ่งเคียนเนาะเด็กน้อยบางรอบก็กินข้าวบ่อิ่มก็มาซื้อกินเนาะปะลุงอาเนาะเฮาก็ไป คนก็หลายเนาะร้านนึงก็สึกผิวหมู่ขอโทษขออภัยดีเนาะปะลุงอาเนาะเนาะปะลุงอาไป เนาะ อ๋อปะลุงอาตอนนี้ก็ไป ตู้ก็พาเด็กน้อยมาซื้อแนวกินซื้อหยังก็บางรอบก็คนมีลูกก็พามาซื้อเนาะปะลุงอาเนาะไป หลายคนแฮง ผู้ เนาะปะลุงอา นี่ จุ่มกันเลยบางคนก็หลานนึงก็สิจึ้งให้เบิ่งคักๆเนาะได้เห็นได้ชมกันเรื่อยๆเนาะปะลุงอา ถ้ากล้องมืดก็ขอโทษอภัยเนาะหลานนึงก็ย่านกล้องมืดแฮงๆเนาะปะลุงอาเนาะเฮาก็ เนาะปะลุงอาผู้คนก็จุ่มกันอยู่ คนขายเกิบก็มีเนาะปะลุงอา เนาะเฮาก็ ผู้ พูน ลูกค้าก็ซื้อเนาะบางคนก็ขายผักขายหญ้าขายหยังหลายอย่าง ก็แบบว่าขายก็ได้เงินเนาะได้เงินไปซื้อหยังให้หลานซื้อเสื้อผ้าให้หลานซื้อกระเป๋าให้หลานเนาะซื้อปึ้มให้หลานเนาะปะลุงอาซื้อซอซื้อมิกเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเนาะปะลุงอาเนาะผู้คนก็ ปาเฮาก็ เนาะปะลุงอา ผู้ แบบว่าคนก็ย่างวิววิวก็คือหลายแฮงเนาะป้า ผู้ ปะลุงอา คนขายน้ำไม้ก็มีอีก แล้วก็ห้านสินค้าห้านอิหยังก็มีเนาะแถวนี้ก็ พูนตลาดบ้านเฮาเนาะปะลุงอาเนาะ ตลาดบ้านโคกใหญ่เนาะปะลุงอาเนาะเฮาก็ป้า ลูกค้าก็หลายคนขายก็หลายแม่ค้าก็เนาะปะลุงอาป้า เนาะปะลุงอาเนาะเฮาก็ป้าหลายคนแฮงผู้สตีฟก็หาจ่ายเงินลูกค้าอยู่ พู เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ป้า เพื่อบ่ให้รบกวนลูกค้าแน่ เฮากะเนาะ ป้าลุงอาเนาะ พู้น ป้า ผู้คนซื้อผักกะป้า เลือกผักเลือกหญ้าแน่เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ป้าลุงอา หมากไม้กะหลายเดี๋ยวนี้ แต่กะแบบว่าหมากไม้หลาย คือหมากไม้หยังกะมีเบิดเนาะ ป้าลุงอาเนาะ เฮากะ ฮ้านแหละ คนกะมาขายลาบแน่เนาะ ป้าลุงอาเนาะ หรือว่าแกง หรือว่าลาบกะมีเนาะ อยู่ตลาดบ้านโคกเฮากะเนาะ เนาะ ป้าลุงอาเนาะ ป้า ผู้ ให้เบิ่งเลยเนาะ ป้าลุงอา ป้า เวียนรอบเวียนหยังเนาะ ป้าลุงอาเนาะ เฮากะ ป้า ผู้ หลานหนึ่งกะให้สตีฟถ่ายเนาะ หลานหนึ่งกะแต่งตัวโรงเรียนเรียบร้อยเนาะ ป้าลุงอาเนาะ เฮากะ ผู้ สตีฟกะกำลังเลาะให้เบิ่ง แล้วกะชมให้เบิ่งเนาะ ผู้แม่ตู้หลานหนึ่งกะซื้อของมาหลายแฮง พวงเลย ผู้ ขั่วหมี่กะเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ ป้าลุงอาเนาะ น้ำหวานกะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ผู้ ป้า อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อเนาะ ป้า พู้นเนาะ ป้าลุงอาเนาะ เฮากะ ตอนนี้กะ ป้า นี่เนาะ เฮากะ หลานหนึ่งกะสิให้มาเลาะมาให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้กะเนาะ นี่ เลาะให้เบิ่งเนาะ ป้าลุงอา พู้นเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ป้า เฮากะ อ้าว ป้าลุงอา ขี้ตมกะหลายแน่ หลานหนึ่งกะอยากย่างนักเนาะ กล้องกะสั่นเนาะ ป้าลุงอา ขอโทษขออภัยนี่เนาะ ผู้ ลูกค้ากะอยากหลาย ผู้ ฮ้านลูกชิ้นกะมี ฮ้านข้าวหมากกะมี ฮ้านขนมกะมี เดี๋ยวนี้ ผู้ ผู้ ป้า ฮ้านค้ากะป้าหลายแฮงเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ตอนนี้กะ พู้น ย่างไปนำกันเนาะ ป้าลุงอาเนาะ เฮากะ พู้ ย่างไปเรื่อยๆ ผู้ ขี้ตมก็อยากหลายแน่ ถ้าป้าลุงอามานี่คงสิตกใจนำขี้ตมเนาะ ป้าลุงอาเนาะ <laughs> หลานหนึ่งกะเนาะ ป้า ย่างไปนำกันเนาะ ป้าลุงอา เฮากะ ผู้ ย่างไปเนาะ นี่ ไปนำกันเนาะ ตอนนี้ก็แบบว่าหลานหนึ่งก็สิย่างไปเด้เนาะ นี่ นี่เนาะ เฮากะเนาะ หลานหนึ่งกะปะย่างไปนำกันเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ป้า หลานหนึ่งกะสืบขี้มูก ขอโทษแฮงอะดีเนาะ เดี๋ยวนี้ หลานหนึ่งขอโทษขออภัย ลงสืบแล้วนี่ ผู้ ป้า หมากถั่วก็มีอีก หลานหนึ่งเห็นเนาะ ผักก็มีอยู่ ป้า หลายอย่างแท้นี่ ป้าลุงอา ป้า ย่างไปนำกัน เนาะ เฮาก็ไป ย่างไปพู้น ไปเนาะ ตอนนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ป้าลุงอาเนาะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจสตีฟกับสาวดีกับสาวลาวเนาะ ตอนนี้ก็ได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ เจอกันใหม่เนาะ ป้าลุงอาเนาะ บ๊ายบายเนาะ ถ้าอยากมาเบิ่งคลิปหลานนุ่งต่อไปก็อย่าลืมมาเบิ่งกันเลยเนาะ บาย